เราไปที่อำเภอพนมทวนนะคะ เราไปที่บ้านห้วยสะพานเป็นวิถีชุมชน เป็นการท่องเที่ยววิถีชุมชนที่เราไปเจอกับชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านมา เราไปดูวิธีการสาน สานเปจากไม้ไผ่ ไปเจอป้าตุ้ม ป้าตุ้มบอกว่าเปอันใหญ่อันนึงทำเสร็จภายในหนึ่งวัน <laughs> กี่วันเสร็จ
วันเดียวก็เสร็จ
จริงอะ
จริง
ทำคนเดียวเปล่า
ทำเองสองคนตายาย
หรอ ใหญ่ๆนี้ก็วันเดียว
อันนี้เปลเพื่อสุขภาพนี่ทำส่งเชียงใหม่
อ่าเอาเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ที่ ที่เชียงใหม่มีใช่ปะเดี๋ยวหน่อยให้ดูเดี๋ยวกัน
เออ
เปลเพื่อสุขภาพ ดัดตัวไง ดัดอะไรตัวเพราะเชียงใหม่ก็สั่งมา เมื่อก่อนห้วยสะพานเนี้ยมีรถจี๊ปอยู่สองคันรถเล็กๆกระบะเนี้ยไม่มีเลยแล้วก็มีตะเกียนทอเสื้อรวกอะนะทอเสื้อเกียนแล้วก็เสื้อ เสื้อ เสื้อห่อแต่งงานตอนนี้เดี๋ยวนี้ไอเนี้ยเสื้อน้ำมันเสื้ออะไรมันเยอะก็ไม่มีคนซื้อเสื้อ
เยอะ อืม
ก็เลยมาทำเปลก็ขายดี
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยมันไม้ไผ่ราคาก็ไม่ได้แพง
ไม่ลวกค่ะไม่ลวก
แล้วแล้วแล้วอยู่ได้นานไหม
ก็นี่สิบกว่าปีแล้วนะเนี่ย
เนี่ยเหรอตากแดดตากฝนอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ อยู่อย่างเงี้ย
ทนเนาะ
ใครมาก็นอนใครมาก็นอนอย่างเงี้ยไม่ขาด
ไม่ขาดไม่ไม่ไม่หัก
เนี่ยนะถ้าสมมติเราดัดขาดเราเมื่อยมากเราดันนี้ได้นะดัน แล้วแต่ก็แค่เนี้ยนะถ้าสมมุติว่า จะปวดแขนมากจะออกกล้ามเนื้อก็ได้เราก็ทำงี้ก็ย้ายไปแล้วก็ย้ายมา เพื่อสุขภาพอีกเพื่อสุขภาพดี นอนไม่ต้องกลัวตกนี่นะนอนไกวทุกเวลา ใครมาก็ชอบนอนเปลเนี้ยก็ดันมาทางนี้ค่ะมันจะยืดขาไปในตัว
อ๋อ
แล้วเอาพวกคิดเองถ้าจะเอาให้ตรงดิ่งก็เอาอย่างนี้ลงมาหน่อยก็ดันก็แบบมันก็จะตึง
อ๋อแล้วเมื่อกี้ที่ที่ใช้แขนจับ
แขนจับก็ใช้แบบเดียวกัน
อ๋อ
ใช้ขากำลังขากันเนี่ยจับอย่างนี้
แล้วอย่างอันเล็กๆอันเล็กๆเอาไว้โชว์อย่างนั้นคือใส่
ไม่เป็นใส่เป็นกระเช้า
ใส่อาหารได้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ได้จะตั้งโต๊ะได้
อ่า
แล้วก็ถ้าเอามีมีมีมือจับนะ
ค่ะ
ก็ใส่ เวลาไปเยี่ยมใครเราก็ได้อะไรได้
อ๋อเหมือนเป็นกระเช้าได้อย่างเมื่อกี้เห็นอันเล็กๆก็ใส่ผลไม้ก็ได้เนาะใช่ไหมคะน่ารักด้วยอันเล็ก
ใช่เป็นกระเช้าได้ ค่ะได้ ถ้าเราสมมุติเรา มันมีนะทำโครงไว้ให้ดูนะโครงนะ
ๆอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวหนูเดินไปดูค่ะ
ค่ะนั่นแหละทำโครงเอาไว้ให้ดูป้าตุ้มเป็นคนจนนะไม่มีตังค์พอได้ตังค์มาป้าตุ้มก็ต่อเล็กต่อน้อยต่อบ้านเนี่ยเพื่อว่าไว้รับแขกที เวลาแขกมาแขกเยอะบางทีเด็กนักเรียนมาเรียนกับป้าตุ้มเนี่ยประมาณสักสองร้อยกว่าโรงเรียนได้ป้าตุ้มจะจดไว้หมดเลยให้เขาลงบันทึกไว้หมดทุกด้านเลยแหละ อยู่ที่บ้านนี่วันๆก็ จะว่าไม่นานก็มีคนมาเรื่อยนะมาเที่ยวเรื่อยมาดูเรื่อยเวลาคนมานั้นเนี่ยป้าตุ้มก็เพิ่งจะเลิกถ่ายทำมาเนี่ยก็เลิกมาก็ทำเวลาคนมานั่นก็ไป ความสุขของป้าตุ้มตอนนี้ก็คือว่าอยากจะถ่ายทอดให้เด็กรุ่นหลังได้เรียนรู้ต่อจากป้าตุ้มกลัวเดี๋ยวตายแล้วจะไม่มีใครได้พอเด็กรุ่นหลังมามาทำงานเด็กนักเรียนมาเรียนป้าตุ้มก็ให้ความรู้กับเด็กแล้วก็ร้องเพลงมั่งอะไรมั่งมีความสุข ถ้าได้ทำถ้าได้ออกทำเนี่ยมีความสุขมากอยู่บ้านนี่ก็ไม่มีอะไรเราเราก็ยังว่าอายุมากแล้ว ก็ ตามภาษาคนแก่ๆพอเด็กมาคนมาป้าตุ้มก็อย่างนี้แหละก็คุยป้าตุ้มคุยเก่ง จะคุยก็ได้จะร้องเพลงก็ได้ได้ทุกอย่างขอให้ให้บอกอย่างเดียว ป้าตุ้มมีความสุขทุกวันเนี่ยไม่มีป้าตุ้มไม่มีหนี้ไม่มีสินนะหนี้สินไม่มีค่ะ ทำไปแต่ตอนนี้ยังที่จะทุกข์อยู่อย่างกลัวจะไม่ได้เงินยังชีพ <laughs> เบี้ยยังชีพได้แล้วเกิดป้าตุ้มได้นี่นะคะได้บัตรประชารัฐแล้วก็ได้เบี้ยยังชีพที่อยู่ทุกวันเนี่ยถ้าไม่มีคนมาสั่งเปลก็ได้เนี้ยกิน ใช้ ไม่เราไม่มีหนี้ไม่มีสินเราก็อยู่ได้แบบแบบมีความสุขของธรรมชาติของเรา เออเออเมื่อชมเพลินเดินทางชมดอกไม้ที่รายทางคุณแม่มาปลูกเอ่ยไว้ ไม้เอ่ยรายทางคุณแม่มาปลูกเอ่ยไว้ เออเอยแม่ไปเอาเม็ดเอาพันธุ์กันมาแต่ไหนเอ่ย